น้องสิจีบเอาจนแก้วเบาๆบอกมือบายบายหุยเด้อเจ็บไปเด้อ มักอายหลายเด้อสวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้นะคะเรามีนัดกันที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะสำหรับใครนะคะที่รอนะคะกดไลค์รัวๆมาเลยนะคะ วันนี้นะคะบอสครูจอยนะคะมาที่หน้าเพจโอเคไหม ต่อไปนี้นะคะเราจะล็อก time ไว้เลยนะคะเวลาเราจะเจอกันก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีที่เพจนี้นะคะเพจบอสครูจอยสั่งจิตเนรมิตเงินล้านนะคะโอเคไหมโอเคไหมสำหรับใครนะคะที่รออยู่นะคะสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มักอายหลายเด้อ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดทักทายกันได้นะคะพูดคุยกันได้ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีจ้าภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย สักครู่เดียวเดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวเหมือนกล้องมันสั่นๆสวัสดีสวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยวนะคะขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ เอ๊ะอันนี้มัน อันนี้มันต้องแชร์ได้ทีละกลุ่มนี่เนาะเออ วันนี้นะคะหัวข้อเด็ดมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เก้ๆกังๆกลัวๆกล้าๆอยู่นะคะบอกเลยนะคะว่าคุณโคตรโชคดีเลยนะคะที่คุณฟังคลิปนี้นะคะเอาชนะความกลัวด้วยความกล้าได้อย่างไรนะคะวันนี้นะคะ สุดยอดแล้วก็เป็นหัวข้อที่เด็ดมากๆเลยนะคะ สักครู่เดียว สักครู่เดียวนะจ๊ะสักครู่เดียวที่รัก วันนี้นะคะเรานะคะก่อนที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่จะขายของหรือจะทำอะไรนะคะบนโลกใบนี้นะคะเรานะคะมีความกลัวอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะเอาชนะความกลัวได้อย่างไรวันนี้นะคะจอยนะคะมีเทคนิคนะคะเทคนิคสำคัญเทคนิคพิเศษนะคะมาบอกนะคะบอกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะมาแบ่งปันดีกว่าเนาะเออนะคะ จะทำให้ทุกคนนะคะทลายเกาะความกลัวนี้ออกไปได้อย่างง่ายๆสบายๆเลยค่ะ สักครู่เดียวสักครู่เดียว ขออนุญาตรอเพื่อนสักครู่นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะจอยก็ประกาศไปทาง Facebook ส่วนตัวแล้วว่าเรามีนัดกันที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเพราะเพราะว่าอย่างบางคนนะคะยังไม่ได้ติดตามเพจเพจนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตนะคะรอทุกคนสักครู่เดียวรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะคะวันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคว่าเรานะคะจะทลายเกาะความกลัวนั้นออกมาได้อย่างไรอีกอึดใจเดียวสักครู่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองสักแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่านะคะกดทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังง่วนกับการหาปุ่มแชร์อยู่ <laughs> กับการหาปุ่มแชร์อยู่นะคะเออสวัสดีทุกคนเลยจ้า วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยหนาวแบบนี้มาติดต่อกันสองวันแล้วเนาะเออใครหนาวบ้างคะพูดคุยกันได้นะ น้องเป็นของอายแล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ ตามเพื่อนให้หน่อยนะคะตามเพื่อนให้หน่อยนะคะ วันนี้สวยไหมสวยไหมสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคพิเศษแต่ว่าต้องขออนุญาตนะคะรอเพื่อนสักครู่เดียวบวกด้วยที่ว่าปกติจอยจะมาหน้า Facebook ส่วนตัวแต่วันนี้นะคะมาหน้าเพจอ่าหลายๆคนยังไม่ได้กดติดตามเพจไว้นะคะก็ยังจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะวันนี้นะคะถ้าเรารักใครชอบใครนะคะเราก็ตามให้เขานะคะเข้ามาฟังได้นะคะเทคนิคดีๆเทคนิคพิเศษนี้บอกได้เลยค่ะว่าถ้าคุณฟังแล้วคุณอาจจะมีความกล้ามากขึ้นก็ได้จากที่คุณเคยกลัวอยู่กลัวในหน้าที่นี้ไม่ไม่จำเป็นว่าเราต้องกลัวเรื่องงานเรื่องอะไรนะเอาทุกๆอย่างมารวมกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นการทลายเกาะออกมาจากโลกคอมฟอร์ตเดิมของเรานะคะวันนี้นะคะเทคนิคพิเศษที่จอยตั้งใจจะมาแบ่งปันให้นี้นะคะอยากให้ทุกคนได้รับฟังมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรา รอเพื่อนสักครู่เดียวค่ะแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า ด้วยที่ว่าเพจนี้เพิ่งตั้งมาได้ประมาณสองเดือนอะไรอย่างนี้นะคะคนก็ยังไม่ มากดติดตามไว้นะคะ คุยกันไปก่อนคุยกันไปก่อน อากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะ วันนี้ สวยไหม
ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีรักของ
วันนี้แต่งหน้าสวยมากๆเลยนะคะบอกเลย
จะพาแบรนด์ของคุณไปสู่อีกระดับของความเป็นมือ
ขอบคุณโฆษณา อีกแป๊บเดียวนะคะ ครึ่งจังหวะเราไปเลย สวัสดีค่ะคุณกุ๊ก เสียงชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย อันนี้มันน่าจะกดไอ้นี่ไม่ได้เนาะ อ๋อมันกดความคิดเห็นได้ตรงนี้ ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยวันนี้นะคะถ้าใครอยากรวยเข้ามาฟังนะจ๊ะ จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไหลโลกาถึงชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไปโอเคนะคะเราเริ่มกันเลยนะคะวันนี้นะคะใครอยากฟังเทคนิคนี้บ้างแล้วนะคะกดไลค์รัวๆๆมาเลยนะคะจอยนะคะตั้งใจนะคะที่จะมาแบ่งปันนะคะในหัวข้อนี้มากๆอยู่ๆนะคะก็ผุดหัวข้อนี้ขึ้นมาเลยรู้สึกว่าการที่เราได้พูดคุยกับผู้คนมากมายนะคะต่างหน้าหลายตาเราสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนั่นก็คือความกลัวนะคะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะทำไมทุกคนต้องกลัวเรารู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าจอยก็เป็นคนหนึ่งที่เคยกลัวมาก่อนเออโอเคไหมโอเคไหมจอยก็เป็นคนหนึ่งที่เคยกลัวมาก่อนนะคะเอาเป็นว่านะคะจอยจะมาแบ่งปันเขาเรียกว่าอะไรนะขีดเส้นใต้หนักๆกับการคำว่าความกลัวในที่นี้นะคะมันไม่ใช่กลัวแค่กับการที่ออกมาไลฟ์สดมันกลัวทุกๆอย่างเลยนะคะอยากรู้หรือยังคะว่าเราจะทลายความกลัวนั้นได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะจอยต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะสวัสดีค่ะบอสครูจอยผู้ร่าเริงนะคะหรือว่าโค้ชจอยนะคะหรือว่าจอยเฉยๆก็ได้นะคะเอาแต่ทุกท่านสะดวกนะคะวันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะจอยนะคะได้รู้จักกับครูสิตาได้อย่างไรนะคะมันเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรนะเกิดจากบ้านเมืองเราเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเขานะคะจะให้พนักงานนะคะอยู่ห้องโดยที่ไม่ออกไปทำงานโดยที่ไม่ออกไปไหนนะคะเรานะคะก็เลยนะคะเลื่อน Facebook ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะเราก็ยังไม่สนใจนะคะแล้วมีพี่ท่านหนึ่งนะคะส่งคลิปของครูสิตามาให้เรานะคะเต้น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 อยู่นะคะเราก็อยากรู้แล้วว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เขาเต้นได้อย่างไรทำไมเขาถึงร่าเริงขนาดนี้สดใสเบิกบานได้ขนาดนี้นะคะแล้วเราก็ไปแกะรอยค่ะนั่นก็คือนะคะเข้าไปฟังในคลิปที่เขาได้ไลฟ์สดออกมานะคะแล้วนะคะมีวรรคหนึ่งที่เขาจะชอบพูดคำว่าคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนั่นเองนะคะ จอยก็รู้สึกว่าเอ๊ะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันมันคืออะไรถูกต้องไหมคะแล้วเราก็ไป search ดูใน Google นะคะแล้วมันก็โยงไปที่อ่า YouTube ทันทีเลยนะคะเราก็ได้ตั้งใจฟังนะคะแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยคลิปมหากาพย์มันดีขนาดนี้เลยเหรอนะคะทำไมแกถึงพูดถึงทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปที่แกไลฟ์นั่นเองนะคะจอยก็เลยเกิดความเอะนะคะแล้วนะคะจอยก็ ตัดสินใจนะคะ ดูรวดเดียวจบ ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเป็นการดูที่ผิดวิธีนะคะ เออ ซึ่งเป็นการดูที่ผิดวิธีนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ แต่ด้วยที่ว่าเราก็ดูไปแล้วนะคะ เราก็มาเรียนสดหน้าเพจของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ มันทำให้เรานะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บสะสมพลังบวกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วนะคะ บวกด้วยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเราอยู่บ้านเฉยๆนะคะ มีเวลามากๆ เพราะว่าเขากักตัวตั้งสองเดือนนะคะ ตอนนั้นจอยยังเป็นพนักงานประจำอยู่ถูกต้องไหมคะ แล้วนะคะ จอยก็ตามไปดูย้อนหลังทุกคลิปทุกคลิปของครูใน YouTube นะคะ ไปติดตามเอง ไปค้นหาเองนะคะ ส่งไปทาง teacher dot com ไอ้ teacher sita dot com นะคะ ส่งไปขอคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันแบบเต็มฉบับมานะคะแล้วนะคะ จอยก็เลยไปศึกษาค้นคว้านะคะ เรียนรู้นะคะกับคลิปที่ครูทำย้อนหลังไว้ย้อนหลังไว้นะคะ ยิ่งเรียนยิ่งตื่นรู้ ยิ่งเรียนยิ่งรู้สึกนะคะ แล้วนะคะ จอยก็เลยตั้งจิตตั้งใจนะคะ มาเรียนรู้คลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันอีกรอบหนึ่งโดยการที่เรียนวันละคลิปแล้วทำตาม สิ่งแรกที่จอยได้คืออะไรรู้ไหม สิ่งแรกที่จอยได้นั่นก็คือความสุข ซึ่งจอยไม่เคยมีความสุขมาก่อนเลยในชีวิต จอยไม่รู้เลยว่าการที่เรามีความสุขมันเป็นสิ่งที่ง่ายๆแค่นี้เองเหรอ แค่เรายิ้ม แค่เราหัวเราะกับสิ่งที่มันมีอยู่ง่ายๆแค่นี้เองเหรอนะคะ แล้วนะคะ จอยก็เลยรู้สึกว่ารักและศรัทธาผู้หญิงคนนี้มากๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ หรือพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลนั่นเองนะคะแกนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ มา coaching จอยโดยตัวต่อตัวนะคะ ตัวต่อตัวในที่นี้คืออะไรก็คือการดูคลิปครูนั่นเองนะคะ ทั้งย้อนหลังและก็ไลฟ์สด แล้วก็คลิปเก่าๆเราตามไปเรียนรู้นะคะ จนกระทั่งนะคะ เรารู้สึกรักผู้หญิงคนนี้ แล้วพอเรารัก เราเลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาทำอะไร เขาทำอะไรนะคะ เราก็ inbox กลับไปหาพี่คนที่ส่งคลิปมาให้เรานะคะ แล้วนะคะ พี่เขาก็บอกว่าครูสิตาขายของออนไลน์ เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเปิดโอกาสให้ตัวเอง เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดการไหลของเงินอยู่ตลอดเวลา ก่อนหน้านี้นะคะ จอยก็ทำออนไลน์ทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันบวกกับงานประจำอยู่ด้วยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง บวกด้วยที่ว่าจอยนั้นไม่รู้กฎแรงดึงดูดนั่นเองถูกต้องไหมคะ เราไม่ผิดนะคะที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรถูกต้องไหมเออนะคะ แล้วนะคะจอยก็เลยตัดสินใจถามพี่เขาว่า แล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะได้เรียนรู้ว่าเขาขายออนไลน์ เราจะเอาตัวเองเข้าไปในธุรกิจเขาได้อย่างไรนะคะ ตอนนั้นนะคะมันมีคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อคอร์สปั้นรากหญ้าหนึ่งนั่นเองนะคะ เริ่มจากซื้อสินค้าชิ้นแรกนะคะ ก็คือ สี่ร้อยหกสิบ บาท เราจะได้นำตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่คอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะ โดยที่ผู้นำหลักแสนผู้นำหลักล้านมาสอนเรานั่นเองนะคะ จอยก็ตัดสินใจแบบไม่รีรอเลยค่ะ เฮ้ย ถ้าเงิน สี่ร้อยหกสิบ บาทนี้ มันจะทำให้ฉันมีเงินแสน ฉันยอมแลกจอยก็โอนปุ๊บไปเลยนะคะ แล้วชื่อเราก็เด้งเข้าไปอยู่ในคอร์สเรียนคอร์สนั้นนะคะ ตั้งแต่วันแรกมันทำให้จอยรู้สึกว้าวมากๆเลยนะคะ ว่าโอ้โห มันง่ายขนาดนี้เหรอ มันเป็นแบบนี้เลยเหรอคะ แล้วจอยก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเรียนมาลงมือทำเรียนไปลงมือทำไป เรียนไปลงมือทำไปนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เรานะคะถึงวาระเวลาของเรานะคะ ที่ทำงานนะคะ เชิญเราออกนะคะ เพราะว่าบวกด้วยที่ว่ามันเกิดโควิด เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ โอ ที drop ค่าคอม drop มันก็ตามมาต่างๆนานานะคะ แล้วนะคะเราก็ออกมาทำตรงนี้แบบเต็มตัว อันนี้คือประวัติคร่าวๆ ก่อนที่จอยจะรู้จักกับครูสิตาได้อย่างไร เออ โอเคไหม แล้วนะคะทำไมมันถึงเกี่ยวกับหัวข้อนี้ล่ะ เอาชนะความกลัวด้วยความกล้าทำทั้งๆที่กลัวมันเกี่ยวข้องกับอย่างไรกับที่จอยเล่ามาตั้งแต่ตอนต้น มันเกี่ยวข้องกันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าวันหนึ่งนะคะ เราโดนออกจากงาน มันเป็นงานที่เรารัก มันเป็นงานที่เราใฝ่ฝัน เราออกมาปุ๊บ เรารู้ตัวเองแล้วว่าเราโดนออก คุณเชื่อไหม ความเศร้ามันเกิดในหัวใจ ความหม่นหมองมันเกิดในหัวใจ ความไม่สดใสมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันเนี้ยเราจะทำยังไงดี ในเมื่อตรงเนี้ยเราก็ปูทางมันออกมาแล้ว ตรงนั้นมันก็สิ้นสุดแล้วนะคะ จอยเกิดคำถามกับตัวเอง จอยนอนจมปลักกับความทุกข์น่ะ อยู่ประมาณสองวันเต็มๆ แล้วจอยลุกมาถามตัวเองว่า มึงจะอยู่แบบนี้จริงๆหรอ มึงจะนอนเพื่ออยู่กับกองทุกข์แบบนี้จริงๆหรอ คนที่อยู่รอบข้างเราเขาก็ไม่มีความสุขไปกับเรา เราเองเราก็ไม่มีความสุข มีแต่ร้องไห้นะคะ แล้วนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่ง จอยตัดสินใจค่ะ เพียงเพราะประโยคของคนคนหนึ่งนะคะ เขาพูดขึ้นมาว่า มึงต้องสู้กับมันสิ ขนาดแม่เขาเป็นคนขายของแท้ๆ ร้องไห้ยังต้องปาดน้ำตาแล้วไปยิ้มกับลูกค้าเลย คนคนนี้ถ้าเขาฟังอยู่เราไม่ต้องเอ่ยชื่อ เขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร จอยได้ยินประโยคนี้แค่นั้นแหละค่ะ จอยฮึดขึ้นมาแล้วจอยมานั่งคุยกับตัวเองว่า มึงจะยอมแพ้แค่นี้เหรอวะชิชบา มึงต้องไปต่อสิสิ่งที่มึงทำมามันดีอยู่แล้วถ้ามึงคิดว่าคุณสิตาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมึงได้มึงลุยเลย ถามว่ากลัวไหมนาทีนั้นกลัวนะคะกลัวเพราะอะไรทุกๆสิ่งทุกอย่างมันลบหมดแล้วอะเราก็กลัวนะคะจากที่เราเคยไลฟ์สดทุกวันทุกวันเราหยุดการไลฟ์สดไปเป็นเดือนเราก็เริ่มกลัวกล้องเริ่มกลัวสภาวะแวดล้อมจะมีคนดูไหมจะมีเสียงตอบกลับอย่างไรนะคะเรากลัวไปหมดเลยในหัวใจของเรานะคะแต่ถ้าเรายังมัวกลัวอยู่ไม่มีบอสครูจอยในวันนี้แน่นอนค่ะจอยเลยตัดสินใจนะคะลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าทำผมหาเสื้อผ้าตัวเก่าๆที่มันสวยที่สุดออกมาใส่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแต่งหน้าแบบใหม่ให้ดูสวยขึ้นนะคะให้ดูดุดันขึ้นนะคะตัดสินใจจับขากล้องอีกครั้งหลังจากที่เขาโดนใยแมงมุมเกาะมานานนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะลุกขึ้นมาตั้งกล้อง ตัดสินใจไลฟ์สดในวันแรกบอกเลยนะคะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพอเราทำทั้งทั้งที่เรากลัวตื่นเต้นเหงื่อแตกเหงื่อไหลนะคะมือสั่น แต่นะคะเราก็ยังไปต่อเราก็ยังทำต่อนะคะไม่มีอะไรนะคะที่เราเขาเรียกอะไรไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งเราได้นะคะวิธีเรียกพลังนะคะของจอยนะคะจอยจะบอกเลยเป็นเทคนิคที่จอยทำแล้วใช้ได้ผลมากๆวิธีเรียกพลังที่เราจะเอาชนะความกลัวทั้งหมดทั้งปวงของจอยนะคะจอยทำอย่างไรรู้ไหมคะ จอยนึกถึงหน้าแม่ นึกถึงวันที่แม่เขายิ้มหัวเราะนึกถึงวันที่เขามีความสุขนึกถึงวันที่เราหลุดพ้นกับจากสิ่งที่มันเป็นอยู่เราได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่เรารักเราได้ยินเสียงหัวเราะของแม่เราของพี่ชายเรานะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะที่ราคาปิดประตูได้ไหมคะ นะคะเรานะคะตัดสินใจลุกขึ้นมาทำแบบนี้ต่อเนื่อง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 ทุกทุกวันแล้วนะคะความกลัวนั้นเชื่อไหมคะว่ามันหายไปหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่จอยไม่รู้ไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้สงสัยเลยว่าความกลัวนั้นมันหายไปนะคะแล้วนะคะอยู่ๆนะคะพอเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราตั้งกล้องไลฟ์สดเรานั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องเราขอบคุณตัวเองอย่างต่อเนื่องเราขอบคุณทุกสรรพสิ่งอย่างต่อเนื่องมากเกินกว่ายี่สิบเอ็ดวันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนง่ายราวกับดีดนิ้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสนับสนุนเรานะคะคุณเชื่อไหมคะไม่ว่าลูกค้าไม่รู้มาจากทางไหนนะคะตัวแทนไม่รู้จากทางไหนหลั่งไหลเข้ามาหาเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่เราขายของได้ไม่ได้รู้จักกับไม่ได้เป็นเพื่อนกันทาง Facebook นะคะเขามาขอเป็นตัวแทนกับเราคุณเชื่อไหมว่าวันนี้ถ้าจอยยังกลัวอยู่แล้วนอนจมอยู่กับการร้องไห้ในวันนั้นเมื่อสองเดือนที่แล้ว อาจจะไม่มีจอยในวันนี้ก็ได้นะคะ วันนี้จอยบอกเลยว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ถ้าเรามองแล้วเราเอามาเป็นพลังบวก เขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรานะคะ แต่ถ้าเรามองแล้วเราเอามาเป็นพลังลบนะคะ มันก็ลบอยู่ดีนะคะ ครูสิตาสอนจอยเสมอ จอยไม่รู้นะ ครูอาจจะสอนหลายคน แต่จอยคิดว่าครูสอนจอยคนเดียวนะคะ ครูสิตามักจะสอนจอยเสมอว่า วันนี้ถ้าเราลุกขึ้นมาทำทั้งๆที่เรากลัว เราจะละทิ้งความกลัวนั้นไปได้ แล้ววันนี้เรามองหาสิ่งที่เป็นไปได้ มองหาสิ่งโชคดี มองหาแต่สิ่งดีๆ เราก็จะได้เห็นแต่สิ่งดีๆ เพราะเรามองหาเราจึงมองเห็น แล้วเราต้องเป็นนักเปิดโอกาสด้วย เปิดโอกาสในที่นี้คืออะไร เปิดโอกาสเขาเรียกอะไร เปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ เปิดการไหลของเงินนะคะ วันนี้นะคะจอยเชื่อเหลือเกินค่ะว่าสำหรับใครนะคะที่ฟังคลิปนี้นะคะจะบอกเลยว่าคุณโคตรโชคดีมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นการไลฟ์หน้าเพจครั้งแรกที่จอยมั่นใจและเป็นการไลฟ์หน้าเพจครั้งแรกที่จอยรู้สึกว่าตัวเองแม่งโคตรเจ๋งเลย เอาเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกที่ตัวเองทำได้แล้วมาส่งต่อคุณเชื่อไหมว่ามันเจ๋งยิ่งกว่าเจ๋งยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะคะ หาที่เปรียบไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะจอยก็มาสั้นๆนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วนะคะเราจะเจอกันทุกวันนะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ แล้วนะคะบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะรู้จักจอยมากขึ้นยิ่งกว่านี้นะคะ กดติดดาวเพจนี้ไว้นะคะ แล้วเราจะเจอกันนะคะ วันนี้นะคะต้องขอลาทุกคนไปแล้วสำหรับใครที่มาทีหลังย้อนตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ